บ้านท่าระแนะ จังหวัดตราด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าชายเลน ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด มีการดำเนินกิจกรรมด้านการท่องเที่ยววิถีชุมชน และธรรมชาติเชิงนิเวศ ภายใต้การจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ชื่อ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าระแนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าระแนะ มีกิจกรรมไว้บริการนักท่องเที่ยว ดังนี้ โฮมสเตย์วิถีชุมชน เป็นที่พักที่คนในชุมชนมีไว้บริการแก่นักท่องเที่ยว นั่งเรือชมสามป่า ได้แก่ ป่าชายเลน ซึ่งเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ จนได้รับรางวัลในฐานะชุมชนต้นแบบ ที่มีการดูแลทรัพยากรป่าชายเลนดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ป่าจาก ซึ่งเป็นป่าจากที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ โดยเป็นแหล่งทรัพยากรที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน และป่าตะบูน ซึ่งเป็นลานขนาดใหญ่ ถูกธรรมชาติรังสรรค์ให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่สวยงาม และแสนอัศจรรย์ ด้วยระบบนิเวศที่แปลกตาหาชมได้ยากในเมืองไทย ฐานเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ได้แก่ การสานหมวกใบคันทรง การทำผ้ามัดย้อมจากสีลูกตะบูน และการทำขนมพิมพ์ข้าวตอก กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากร ได้แก่ การปล่อยปู การปลูกต้นร้อยรู การปลูกต้นโกงกาง ตามความต้องการของนักท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจต้องการไปเที่ยว แล้วใช้บริการของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าระแนะ จะมีการคิดค่าบริการดังนี้